ข้อนี้จะเป็น เรื่องของ pronoun นิดนึงนะครับ pronoun รวมกับการใช้ wh นะครับ แล้วก็ผสมปนกับ เรื่องของเงื่อนไขที่มาคู่กับคำว่า among ซึ่งเป็น preposition ที่อยู่ข้างหน้านะฮะ เรามีเงื่อนไขการใช้ among อยู่ among แปลเป็นไทยก่อนนะครับ แปลว่า among แปลเป็นไทยก่อนนะครับ แปลว่าท่ามกลาง นะนี่ความหมายก่อน แต่ว่าถ้าเรามาพูดถึงในเชิง grammar กันต่อนะครับ among เนี่ยต้องตามหลังด้วยคำนามอันดับที่1นะครับ ต้องตามหลังด้วยคำนาม และคำนามนั้นต้องทำหน้าที่เป็น object นะฮะคำนามนั้นต้องทำหน้าที่เป็น object คือต้องมีหน้าที่เป็นกรรมนั่นเองนะครับ ตัวที่ทำหน้าที่เป็นประธานไม่สามารถใส่หลัง object ได้ นี่คือเงื่อนไขของมันก่อนนั้นมาดูใน choice กันครับ ก็พอจะตัด choice ได้อยู่สองสามข้อเลยนะครับ อันดับแรกก็คือ who ครับ who เนี่ย มันเป็นตัวเอามาขยายประโยค แล้วก็เป็นตัวที่ใช้ตั้งคำถาม ซึ่งทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับ ในลักษณะของความเป็น ประธานหรือความเป็นกรรมเนี่ย เวลาเอามาใช้นะครับ who จะเอามาใช้แทนที่ตำแหน่งเป็น subject เสมอนะครับ นั่นหมายความว่า who มีสิทธิ์เป็น subject เนาะ แต่ถ้าเกิดจะใช้คำว่าใครมาใส่ในตำแหน่ง object หรือในตำแหน่งกรรมเนี่ย เราจะใช้อีกคำหนึ่งที่เติม m เข้ามาหลัง who ครับ คืออ่านว่า whom นะครับ ถ้าเกิดจะให้คำว่าคำที่มีความหมายเดียวกันเป๊ะกับ who เลย แต่จะใช้อยู่ในตำแหน่งกรรมเนี่ย เขากำหนดว่าต้องใช้ในหน้าตาที่เขียนว่า whom ถ้าจะใช้ who หมายถึงต้องมาใช้อยู่ใน รูปแบบตำแหน่งหน้าที่ที่เป็นประธานเท่านั้น อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมเรื่องของคำว่า who นะครับ ฉะนั้น who เป็น subject ก็ต้องตัดทิ้งนะครับ เพราะว่า among require ต้องการ object อยู่ข้างหลังนะ ไอ้ข้อหนึ่งที่แบบตรงไปตรงมานะครับ ยังไงก็ตัดทิ้งได้คือ they ถูกไหมครับ they เนี่ยเป็น subject โดยตัวมันเองอยู่แล้วเนาะพวกเขา แล้วพวกเขาที่เป็นกรรม คืออะไรครับ มันต้องเขียนอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าจะใช้หลัง among แล้วแปลว่าท่ามกลางพวกเขาเนี่ย เราใส่ among they ไม่ได้ เราต้องใช้ among them นะครับ ต้องใช้คำว่า them แทน พอเห็นเนาะว่า คำสรรพนามบางคำเราเอามาอยู่ในตำแหน่งประธานต้องอยู่ในรูปหนึ่งเอามาอยู่ในตำแหน่งกรรมก็อยู่อีกรูปหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นความรู้ในเรื่องของ คำสรรพนามตรงนี้นะฮะทีนี้ whose เนี่ยมีเงื่อนไขการใช้งานอยู่ก็คือว่า whose หมายถึงเอาความหมายก่อนละกันเนาะความหมายของ whose คือเป็นเจ้าของนะครับ เป็นเจ้าของของ เป็นเจ้าของของ หมายถึงว่าของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ของสิ่งที่อยู่ข้างหลังนะครับเช่นบอก whose car ก็คือหมายถึงว่าเป็นของของเป็นรถของของคนนั้นนั่นเองนะครับ ลักษณะอย่างที่สำคัญของ whose เลยก็คือว่าเพราะมันบอกถึงความเป็นเจ้าของนะครับ มันก็ต้องบอกด้วยว่ามีของอะไรที่เขาเป็นเจ้าของอยู่ นั่นหมายถึงว่าหลัง whose ต้องมีคำนามตามหลังเสมอนะครับ มีคำนามตามหลังเช็คข้างหลังนะครับ ข้างหลังเราจะเห็นว่ามันคือคำว่า recognize ซึ่ง recognize เนี่ยเป็นลงท้ายด้วย ed แบบนี้ได้ มันไม่ใช่คำนามแล้วครับ มันต้องเป็น verb เนาะ พอมันเป็น verb ใส่หลัง whose ไม่ได้สิ เพราะมันไม่ใช่ noun อันนี้ใช้ตัด choice ด้วยเงื่อนไขง่ายๆเลยนะครับ ตัดทิ้งเลยเนาะ ฉะนั้นสุดท้ายก็คือเหลือข้อ d dog เป็นคำตอบนะครับ อันนี้คือ เราหาคำตอบด้วยการตัด choice เรานั่งคิดวิเคราะห์กันในแต่ละทุกความเป็นไปได้นะครับ ของแต่ละ choice ของแต่ละข้อกับเงื่อนไขของมัน ทีนี้ เราก็สามารถทำข้อนี้ได้ด้วยการแปลได้เหมือนกัน เพราะว่าความหมายของ those เนี่ย those มันมี 2 ความหมายนะ ความหมายที่ 1 ของ those คือ สิ่งโน้นใช่ไหมสิ่งโน้นนะครับ พูดถึง this คือสิ่งนี้ that คือสิ่งนั้น และ those ก็คือสิ่งเหล่าโน้น สิ่งเราต้องเรียกว่าสิ่งเหล่านั้นใช่ไหมถ้าจะพูดให้มันดู ถูกต้องนะครับ สิ่งเหล่านั้นนั่นเอง นี่คือความหมายแรก ส่วนอีกความหมายหนึ่งของ those ก็ควรจะทราบไว้ด้วยนะครับ those แปลว่ากลุ่มคนครับ อีกความหมายหนึ่งสามารถแปลถึงผู้คนได้ คล้ายๆกับการใช้คำว่า people นั่นเองนะฮะ นี่คือความหมายของ those อีกอันหนึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบเนาะ พอเอา those ไปใส่นะครับ จะพบว่ามีความหมายดีที่สุดก็คือ among those ท่ามกลางกลุ่มคนใช่ไหม among who ท่ามกลางใครสมมตินะครับ ลองใส่ความหมายดูด้วย among who ท่ามกลางใคร ที่ถูก มองว่านะครับ ท่ามกลางเจ้าของของที่ถูกมองว่า ท่ามกลางพวกเขาอันนี้ได้แต่ว่ามันต้องเป็น them นะฮะอันนี้เรื่องของความหมายตัดทิ้งโดยสิ้นเชิงไม่ได้แต่ who กับ whose เนี่ยตัดด้วยความหมายได้เมื่อใส่หลัง among นะครับ ก็จะพบว่าthose เนี่ยใส่เข้าไป make sense ที่สุดนะความหมายไปอย่าง smooth เลยก็คือท่ามกลางกลุ่มคนที่ถูก มองว่าที่ถูกรับรู้ที่งาน เฉลิมฉลอง ให้รางวัลของบริษัทเนี่ยก็คือใช่ไหมครับ recognize หมายถึงรับรู้รับทราบนะครับ จดคำศัพท์ไว้ก่อน รับรู้นะครับ ceremony งานใช่ไหมครับงานเลี้ยง award ก็รางวัลนะฮะ โอเค ก็แปลอีกรอบหนึ่งนะครับ ท่ามกลางกลุ่มคนที่ถูก รู้รับรู้ณงานเลี้ยง รางวัลของบริษัทเนี่ยก็คือนักวิเคราะห์ธุรกิจอาวุโส Natalie Obi นะ analyst หมายถึงนักวิเคราะห์เป็นคนนะครับ มาจากคำว่า analyze ที่แปลว่าวิเคราะห์นั่นเอง อันนี้ใส่ฟอร์มของ verb ให้นะครับ analyst คือนักวิเคราะห์นะครับ senior อาวุโสเนาะ อันนี้ก็น่าจะคุ้นๆกันอยู่นะครับ and sales associate Peter Como นะครับ และ sales associate นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่ควรทราบไว้เหมือนกันนะครับ ก็คือ associate หมายถึง เรียกว่ามันเป็นประมาณคล้ายๆกับ partner แล้วกัน เวลาพูดถึงคำว่า associate นะครับ ประมาณ partner ในบริษัทก็คือผู้ร่วมหุ้น ผู้ร่วมทุนฝ่ายขายชื่อ Peter Como นะครับ ก็อ่ะคำศัพท์ก็ค่อนข้างมาเป็น business เลยพอสมควรนะครับสำหรับข้อ 104 โอเค ไปต่อกันที่ข้อสุดท้ายครับ 105 ข้อนี้วัดเราเรื่องอะไรนะฮะ มาดูคำยืดๆยาวๆแบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นคำที่เขียนคนละอย่างกันหมดเลย ข้อนี้ดูไม่ยาก ดูก็รู้แล้วว่าเราเรื่องของ vocab นะครับ นี่ก็เป็นข้อสุดคลาสสิกใน part ที่ 5 ที่ยังไงก็ต้องเจออยู่ดี และมีหลายข้อด้วย นั่นก็คือรู้หรือเปล่าคำในแต่ละ choice แปลว่าอะไร แล้วก็ในคำถามแปลว่าอะไรด้วยนะครับ ซึ่งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับคำศัพท์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดใน TOEIC อย่างที่บอกไปนะครับหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดใน TOEIC นั่นเอง โอเคงั้นตรงนี้ต้องมาแปลกันครับ ข้อ A ครับเช็คตัวเองกันนิดนึงนะว่าทราบกี่คำทราบคำไหนบ้างยังไงนะฮะ immediate ครับแปลว่าอะไรเอ่ย ทวนกันหน่อย คุ้นๆเนาะ immediate หมายถึงทันทีโอเค เยี่ยมมากนะครับ synthetic ครับเคยได้ยินเนาะน้ำมัน synthetic ตามโฆษณา synthetic หมายถึงสังเคราะห์นะครับข้อ4ครับ reasonable ครับ reason คุ้นๆใช่ไหม reason หมายถึงเหตุผล ฉะนั้น reasonable ก็คือที่เป็นเหตุเป็นผล อันนี้เป็น adjective เนาะก็ต้องแปลให้มันเป็นคำขยายนิดนึง ที่เป็นเหตุเป็นผล อย่างเป็นเหตุเป็นผลก็ได้นะครับฟังดูดีกว่านะอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับ assumed คำนี้เป็น TOEIC word ที่เจอได้บ่อยนะครับ assume หมายถึงคาดเดานะพอมันเป็น ed เนี่ยเป็น adjective นะครับ คือทุกข้อทุก choice เป็น adjective หมดแหละ ก็ถ้าเป็น verb หมายถึงคาดเดา พอเป็น adjective ก็ต้องแปลว่าอย่างคาดเดาได้ โอเคนะครับ อย่างที่คาดเดาน่าจะหมายถึงอย่างนี้นะ อย่างที่คาดเดา โอเคครับอ่ะรู้จักคำศัพท์ใน choice แล้วก็ต้องมาแปลในประโยคด้วยข้อคำศัพท์หลีกเลี่ยงที่จะแปลไม่ได้นะ ก็ต้องมาดูกันครับ all clothing ทุกๆเสื้อผ้าทุกๆแบบนะครับ ที่ขายใน sold in Devlin's Boutique ในร้าน Devlin's Boutique เนี่ย มันทำมาจากนะครับ natural materials วัสดุจากธรรมชาติ และ contains no จุดๆ dyes และประกอบไปด้วย และไม่ประกอบไปด้วยใช่ไหม no contains no ก็คือไม่ประกอบไปด้วยการย้อมสีแบบจุดๆๆคำที่ดูใส่ไปได้ดีที่สุดนะครับ เพราะเขาพูดถึงเรื่องของเสื้อผ้าใช่ไหมเรื่องของอะไรครับทำมาจากวัสดุธรรมชาติ แล้วก็ dye อันนี้แปลว่าย้อมสีนะ เวลาเราไปย้อมสีผมนะครับ ก็ใช้คำนี้เหมือนกันเราเรียกว่า dyed นะครับอ่ะฉะนั้นต้องเป็นการย้อมสีแบบไหนครับทำแบบวัสดุธรรมชาติ และไม่ประกอบไปด้วยการย้อมสีแบบทันทีแบบสังเคราะห์ แบบเป็นเหตุเป็นผล แบบคาดเดานะครับ ก็คำที่ดูใช้กับ dye ได้ดีที่สุดก็ต้องเป็น synthetic เนาะเพราะว่ามันก็คือย้อมสีสังเคราะห์นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเฉลยละเอียดในส่วนของ Part 5 TOEIC 2020 นะครับ สิ่งที่มีขึ้นมาใหม่เป็นรูปแบบใหม่ของ Part 5 ในข้อสอบแบบ 2020 เนี่ยยังไม่มีเรียกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ นอกจากจำนวนข้อที่เมื่อก่อนมี 40 ข้อ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 30 ข้อ ฉะนั้นรูปแบบและคอนเซปต์นะ ความเข้าใจในเรื่องของ grammar ต่างๆ ยังคงใช้ได้ดีอยู่ใน part 5 ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็และจำนวนข้อก็น้อยลงด้วย ก็หวังว่าจะมีโอกาสทำให้ถูกได้มากขึ้นนะครับสำหรับ part ที่ 5 โอเคอ่ะมาต่อกันที่ part ที่ 6 ครับ